โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมช่อง is Cat นะครับทุกคน โอเค วันนี้ก็จะมารีวิวนักอุตุนิยมกับสกิน คุณหนูชายามบ่าย และก็เครื่องประดับม่วง หนังสือเวทมนต์นะครับ โอเคก็ ไม่ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่า โอเคก็โหลดมาเป็นที่เรียบร้อยกับสวนสนุกทานแสนจัง ไปจันสิ <laughs> ไปจังได้ยังไง โอเคก็ เกิดแถวชาชลาสีนะ โอเคก็มาปั่นเครื่องตรงนี้ โอ้ หัวใจเต้น โอ้เหมือนจะไม่ได้มาแถวนี้นะ น่าจะอยู่ตรงแถวละครสวนสัตว์ตรงเต็นท์ตรงนั้นอะ โอเคแล้วก็ปั่นไฟต่อ อ๋อเห็นอะไรแล้ว ไม่ hunter อยู่แถว แถวบ้านผีสิงนั่นแหละ ไม่รู้ตรงนั้นเขาเรียกว่าอะไรขอดูแป๊บ โอเคเขาเรียกว่าบ้านผีสิง อ๋อเป็นหมออีกาดำนะ โอเคก็ปั่นไฟนะ โอ้ hunter teleport เอ๊ะเดี๋ยว hunter มานี่เหรอ เสกไว้ก่อนเลยโอเคมันมาจริง โอเค โอเคจุ๊บ เฮ้เดี๋ยวไปแถวนั้นนะ ประเด็นเราเอา perk ไฟวิวมาด้วยนะสิ โอเค ไม่โดด โอเคพับไม้ไปก่อน โอเคมีประตูแต่ผมยังไม่เข้า ปาไปก่อน กดผิดจะกดปามันกดยกเลิก ปุ่มก็ใกล้เกิน สวยละ กดไปก่อนเลย โอ้โหสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว สวยแล้วอันนี้สวยโอเควู้ยัง มันไม่โดน มันไม่โดนอันนี้เราตายเราตาย อันนี้หมดพอดี เอานี้ไปก่อน เกือบตาย อุ้ยขับมาไปก่อนเลย โอเค ยังอันนี้เราน่าจะโดน โอเคโดนเต็มเต็ม โอ้ยไม่น่าไปกดโดนปุ่มยกเลิกเลย กาจะปา โอ้ยปาก็ไม่โดนรอบแรก ไปขี่มาเร็ว โอ้โหมาช่วยไม่ทันนะเพื่อน ขอบคุณมากขอบคุณที่เร่งเฟส โอเคเดี๋ยวจะไปตรงนู้น ต้องใช้ลม ผลักออกไปเลย โอเคไปประตูให้ทันประตู โอเคเดี๋ยวเหมือนเขาจะไม่มาเขาไปไล่ฉี่ ขอเข้าประตูก่อนเด้อ โอเคปลอดภัย ประเด็นเพื่อนไม่ปลอดภัยสิ เดี๋ยวรอโอ้โหแล้วมาร์กไอ้ตรงนี้เนี่ย ฮิวก่อนเลยแล้วกันหวังว่าจะไม่มานะ ถ้ามาเราหนีเข้าประตู เอฟเฟกต์คือสวยวะนะ เป็นโดบาเรียสวยนะ โอเคก็ฮิวต่อ โอเคเพื่อนไปช่วยแล้ว แล้วก็เหลือหนึ่งเครื่องแล้ว ถือว่าปั่นเร็วเหมือนกันนะเนี่ย เอาน้ำโบราณลงไปอีกแล้วเอาไม่ใช่ เออนั่นแหละ เดี๋ยวขอหาเปิดกล่องแป๊บหนึ่งเพื่อนเดี๋ยวเราไปช่วย ขอหาของก่อนโอ้โหห้องใต้ดิน จะไปช่วยดีไหมเนี่ยโอ้เขา teleport โอเคจังหวะนี้ต้องรีบไป โอเค เขาไล่เพื่อนอยู่จังหวะนี้แหละต้องรีบไปช่วย เดี๋ยวเขาไล่ โอ้โหเองจะกลับมาเร็วเกินไปไม่ได้ ฮึบ มันกดอันนี้ด้วย มันไม่ทันอ่ะ เอาเพื่อนไปทันเหรอเอาแต่นักโบราณวัตถุล้ม ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาช่วยบล็อกก่อน โอเคไปไปนักบวชหญิงไปเดี๋ยวผมช่วยบล็อกบล็อกหนึ่งแผลบล็อกหนึ่งแผลโอเค ตัวใครตัวมันแล้วกันนะนักบวชหญิง เราต้องแยกย้ายกัน ผ่านทันไหมโอเคไม่ทัน โอ้มันไม่ทันอ่ะ ปั่นไปเลย โอเค แล้วก็เปิดประตูทางนู้น เอา เพราะว่าเราไปประตูอีกฝั่งนะ คิดว่า hunter น่าต้องไปประตูฝั่งนู้นแน่นอนนะเพราะมันอยู่ใกล้สุด เดี๋ยวลองไปฝั่งนู้นก่อน โอเคนักบวชหญิงเปิดประตูแล้วฝั่งนู้น โอเค โอ้โห hunter มันมาฝั่งนี้นี่หว่า มาเร็วจัง หวังว่านักบวชหญิงจะรอดเด้อ เพราะ hunter มันไปหาแล้ว แต่คิดว่าน่าจะรอดอยู่นะเพราะนักบวชหญิงก็มีประตู warp ถ้าเพื่อนโอ้เขาหนีรถไฟมา เอา มัน tele ไปประตูฝั่งนู้น โอเค เอาแล้วนักโทษก็ล้ม ไปช่วยก็ไม่ได้เพราะว่า ตามันยังตาแดงอยู่ ออกสองดีกว่าเนาะ แล้วก็มันน่าจะปาอีกามานั่นไงว่าแล้วมันปาอีกามา ประตูเปิดเสร็จแล้ว เอาแล้ว tele ไปไหนนะ โอเค มัน tele ไปไหนไม่รู้ โอเค ขอกด emote นิดหน่อยก่อนไป โอเค บ๊ายบาย ขอโทษนะเพื่อนช่วยไม่ได้ โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนหวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้นะครับก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ